เอาก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิไปที่วิ่งบนตัวเดียวนะครับเนาะในวิ่งบนตัวเดียวตัวนี้นะครับเนาะมันเป็นเลขที่เข้าสิบหน่วยนะครับนี่เฮานำเสนอเพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาก็คือสูตรนี้ สูตรนี้สูตรเด็ดเลยนะครับมันเข้าสิบหน่วยบนนะครับแล้วงวดที่ผ่านมามันก็ได้สามก็คือสูตรนี้นะครับเนาะเออนะครับเราก็จับสามเป็นตัวนี้เลยเพราะว่ามันเข้าสิบหน่วยนั่นเองนะครับสำหรับในชุดนี้เนาะนะครับผมการประมวลผลออกมาตำแหน่งแบบที่เรียบร้อยนะครับเนาะในชุดนี้ก็คือเป็นเลขวิ่งตัวเดียวนะครับได้เลขตัวเดียวนะครับ ในชุดนี้นะงวดที่นะงวดนี้นะได้หกเนี่ยนะหกก็มาก็มันก็มาหน่วยนะมาหน่วยนะครับเราเล็งไปที่สิบหน่วยนะครับได้หกเนี่ยมาร้อยหน่วยแต่เล็งไปที่หน่วยนะครับ ต่อมาได้เจ็ดนะครับได้เจ็ดเนี่ยมันก็มาหลักสิบ ได้หกมันก็มาร้อยหน่วยเล็งไปที่หลักหน่วยนะมาหน่วยมาสิบแล้วมาหน่วยนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ได้แปดนะครับมาร้อยหน่วย นะครับ มันก็ยังอยู่ในสิบหน่วยนะมันยังมีหลักหน่วยนะครับ ก็ต่อมาได้สี่นะครับ ได้สี่นี่มาหลักสิบนะครับ นะครับได้สี่มาหลักสิบแล้วก็ได้สองนะครับเนี่ยได้สองงวดต่อมาได้สองเนี่ยก็มาที่ร้อยหน่วยก็จะมาหลักหน่วยนะครับมันจะเข้าสิบหน่วยนะครับ งวดต่อมาได้ห้านะครับได้ห้าเนี่ย มาหลักหน่วยนะครับมาหลักหน่วยงวดต่อมาได้ศูนย์มาหลักสิบ งวดต่อมาได้เจ็ดมาหลักสิบ ได้เก้ามาหลักหน่วยเนี่ยงวดล่าสุดตัวนี้ นี่นะมันได้สามนะครับ มาหลักหน่วยแล้วครับห้าหกสามเนี่ยมาหลักหน่วยเลยนะครับเนาะนะครับ ไปที่หลักหน่วยเลยสำหรับในงวดนี้นะครับเลขชุดนี้เป็นสิบหน่วยนะครับสิบหน่วยเนาะนะครับ เป็นสิบหน่วย นะครับแล้วทีนี้สำหรับในงวดนี้นะครับเราจะมาคำนวณนะครับจะได้ตัวไหนเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ผลการออกสลากของเราอยู่ไหนเอ่ยนะครับ นะครับเนาะ การประมวลผลนะครับก็จะใช้หลักแสนถึงสี่ครั้งเลย หลักแสนสี่ครั้งนะครับ หลักแสนก็จะเป็นเลขสาม หลักแสนเป็นเลขสาม สามนะครับสี่ครั้งสามสี่สิบสองได้สอง ได้สองนะครับ หลักพันเลขศูนย์นะครับหลักพันเลขศูนย์ หลักร้อยบนเลขห้านะ เลขห้า นะครับแล้วก็ไปที่หลักสิบครั้งที่สองนะครับสิบครั้งที่สองนะครับสิบครั้งที่สองเลขสี่นะครับเลขสี่ สี่นะครับ แล้วก็ไปหลักร้อยครั้งที่สาม เลขห้านะ ห้า แล้วก็ไปที่หลักสิบครั้งที่สามเป็นสี่ครั้งนะครับ คือเลขเจ็ด เจ็ดสี่ยี่สิบแปดได้แปดครับ ได้แปดนะครับ แล้วก็ไปที่หลักร้อยครั้งที่สี่นะครับคือเลขหนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่งบวกหกคงที่นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับเนาะบวกกันเลยนะครับตัวเดียวนะครับตัวเดียว นะครับ สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้าบวกหกมันได้หนึ่ง นี่ครับได้หนึ่ง วันนี้ ได้หนึ่ง ถ้ามันได้หนึ่งนะครับเนาะ ถ้ามันได้หนึ่งเนี่ยมันก็จะไปชนทั้งสิบทั้งหน่วยเลย นะครับสำหรับใน สิบหน่วยของเรานะครับ สิบหน่วยของเรามันมีหนึ่งอยู่ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะหนึ่ง นะครับ นี่ครับ ถ้าวิ่งตัวเดียวนะครับ ในหลักสิบเนี่ย นะครับในหลักสิบมันก็จะมีหนึ่ง นะครับ ก็จะเป็นหนึ่งตัวนี้ หนึ่ง หลักหน่วยก็มีหนึ่งนะครับ หลักสิบมีหนึ่งนะครับ หนึ่งตัวนี้นะ หนึ่งนะครับ วิ่งตัวเดียวนะครับหนึ่ง นะครับในตัวนี้มีหนึ่งนะครับ ในหลักสิบมีหนึ่ง วิ่งตัวเดียวมีหนึ่ง นะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็หลักหน่วยนะครับ ถ้าเป็นหลักหน่วยนะ หลักหน่วยนี่นะครับ หกเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ด หกเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเจ็ดเจ็ดมันก็มีหนึ่งอีกเลย นะครับหนึ่งตัวนี้นะ วิ่งตัวเดียวนะ ตัวเดียวหนึ่ง หนึ่งตัวนี้ หนึ่งตัวนี้นะ นะครับ มันมีหนึ่งอยู่ทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะครับ ในหลักสิบหลักหน่วยนี้ หลักหน่วยนี้มันมีอยู่ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะ มีหนึ่งนะครับตัวเด่นนะส่วนหนึ่งหนึ่งนะครับในหลักหน่วย มีหนึ่งตัวนี้ แล้วก็หลักสิบก็มีหนึ่ง ตัวนี้ มีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขหนึ่งตัวนี้มีอยู่ทั้งสองหลักเลย สิบหลักหน่วยนะครับ ถ้าเป็นเลขมาครบสองตัวบนนะครับถ้าเลขมาครบสองตัวบนเนี่ยสองตัวบนสามตัวบนมันก็จะมีหนึ่ง วิ่งตัวเดียวนะหนึ่ง นะครับ หนึ่งก็จะมาชนตัวนี้ นะครับ เอาแล้วนะครับเนาะ ในตัวนี้หนึ่งนะครับมาหนึ่งเนี่ยนะครับโอ้โห มาแบบเหนือเมฆเลยนะครับหนึ่งนะครับนะนี่นะครับหนึ่ง มาแบบเหนือเมฆเลยนะครับ แล้วก็ชนกันกระจายเลยนะครับชนทั้งมาครบสองตัวบน สองตัวบนนะครับอันนี้มาครบสองตัวบนอันนี้มาครบสามตัวบนหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าหนึ่งเนี่ย เราก็จับหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ก็ได้สิบสองคู่นะครับ นะครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราเอาหนึ่งนะครับ เพราะว่าเลขตัวนี้มันเข้าสิบหน่วย แต่เลขหลักของเรามันมีอยู่ทั้งสองหลักเลยทั้งหลักสิบหลักหน่วยมีหนึ่งนะครับ นี่นะครับเนาะมันมีหนึ่งแล้วนะครับเราจะไปดูอีกสูตรหนึ่งก็คือวิ่งบนสูตร ที่สองนะครับที่เราได้นำเสนอเพื่อนๆไปในงวดที่ผ่านมาเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับในสูตรนี้นะครับ ในสูตรที่สองในงวดที่ผ่านมาก็ได้ตัวเดียวกัน ได้สามเหมือนกันนะครับ งวดที่ผ่านมาได้สามเหมือนกันเอาไปสูตรที่สองครับ นะครับนี่เป็นสูตรที่สองนะครับ ในงวดที่ผ่านมาได้ตัวเดียวกันกับสูตรที่หนึ่งก็คือได้สามเหมือนกันนะครับ เราก็จับสามเลยเพราะว่ามันชนนะครับมันชนสามนะจับสามเลยการประมวลผลนะครับใช้หลักแสนสามครั้ง หลักร้อยหลักหน่วยบนนะครับอันนี้ก็หลักสิบล่างบวกหนึ่งได้เลขตัวเดียวนะครับได้สองเนี่ย เนี่ยมาสิบหน่วย มาสิบหน่วยนะ ได้เก้ามาสิบ นะครับ แล้วก็ได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์มาสิบได้เก้ามาหลักร้อยเนี่ยนะครับแล้วได้หกมาหลักร้อยเนี่ยงวดล่าสุดเนี่ยมันได้ตัวนี้ มันได้ตัวนี้เนาะมันได้สามนะครับ มันก็ไปชนสุดที่หนึ่งนะครับได้สาม มาหลักหน่วยเลยสำหรับงวดนี้นะครับมันได้เลขแปดนะครับ นี่ครับส่วนนี้ นะ หลักแสนคือเลขสามสามครั้งเป็นเก้าเก้าบวกห้าเป็นสี่ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์เป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งคงที่ก็ได้แปด มันได้แปดนะครับ เอาแล้วนะครับเนาะ แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะทีเนี้ย เอาแล้วแต่ว่าเลขชุดนี้เลขชุดนี้มันเข้าสามหลักนะเข้าสามหลัก มันเข้าร้อยสิบหน่วยเลยนะครับตัวนี้หรือแปดแต่ไปอยู่หลักร้อยแต่นะครับถ้าเราจะเอามาเทียบนะครับ ถ้าเป็นเลขแปดตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลขแปดนะ เอานะครับสูตรที่สองได้เลขแปด วิ่งตัวเดียวนะเลขแปด หลักสิบมันมีแปดนะครับ หลักสิบมีแปด นี่ครับนะหนึ่งตัวนี้หลักสิบตัวนี้นะครับมันมีหนึ่ง แล้วมันก็มีแปดนะครับ มีหนึ่งกับแปดนะครับ หลักสิบนะครับ มีทั้งสองตัวเลย แล้วก็อยู่ในตัวนี้ด้วยนะครับมาครบสองตัวบนเนี่ยสี่ตัวนี้มีหนึ่งกับแปด นะครับมีหนึ่งกับแปดมีแปดตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะมีหนึ่งกับแปดนะครับสำหรับ ในหลักสิบนะครับเด่นวิ่งสองตัววิ่งสองสูตรนะครับอันนี้ได้หนึ่งในแปดแต่ในหลักหน่วยตัวนี้นะครับ ในหลักหน่วยนะครับในหลักหน่วยตัวนี้มันก็จะมี อ๋อมันไม่มีแปดนะครับเอาเลย เลขงวดนี้นะครับเนาะมันจะนะครับเนาะ มันจะทำแบบไหนมันจะไปยังไงนะครับมันจะไปยังไงนะครับ ถ้าเราจับแบบนี้นะครับมันไม่มีแปดนะครับแปดมันอยู่หลักสิบหนึ่งอยู่หลักหน่วย แปดหนึ่งเหรอแปดหนึ่งเหรอใช่เลยแปดหนึ่ง แปดหนึ่งเหรอ โอ้โหแปดหนึ่ง แปดเก้าหนึ่งแปดหนึ่งเก้าเลยเลยโอ้โหถ้ามา ถ้าหลักสิบตัวนี้นะมาสามตัวนี่นะเนี่ยตัวนี้หลักสิบ นะแปดหนึ่งเก้า เก้าหนึ่งแปดเก้าแปดหนึ่งนะโอ้ยมาสามตัวเลยเลยเนี่ย เนี่ยนะครับหลักสิบตัวนี้ <laughs> มาสามตัวเลยเนี่ยเนี่ยครับตัวเนี้ย อ่าหลักสิบตัวนี้มาสามตัวเลยนะครับ เก้าแปดหนึ่งนะครับเพราะว่าแปดมันอยู่หลักสิบหนึ่งอยู่หลักหน่วย นะครับ หนึ่งอยู่หลักหน่วยนะครับ หนึ่งหลักหน่วยเนาะนะครับ เอานะครับผมในเลขชุดนี้โอ้ยมาแปลกครับนะครับ แปดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ แปดหนึ่งถ้าเป็นแปดหนึ่งนะครับเราก็จับตัวนี้เป็นหลักร้อยนะครับเนี่ยตัวนี้ เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นแปดหนึ่งตัวนี้เนาะแปดหนึ่งตัวนี้เอาแปดหนึ่งหลักร้อยก็จะเป็นเก้าศูนย์หนึ่งสี่เจ็ดแปดเอา ก็จับเลยนะครับเนี่ยนี่นะครับเนาะ เก้าแปดหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งสี่แปดหนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งโอ้ยมีแต่ตัวสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่ระวังระวังแปดแปดหนึ่งระวังนะครับ เออ โอ้ยเลขจุดนี้นะครับ แต่มันก็เลขมันก็สวยนะครับเลขมันก็สวยแล้วเลขมันก็มาตามสเต็ปนี้แต่มันทำไมมันแปลกมันน่าจะเป็นหนึ่งแปดน่าจะสวยกว่านะหนึ่งแปด ดูสถิติการเดินของตัวเลขนะครับไปดูสถิติสักหน่อยหนึ่งนะครับแปดหนึ่งเคยออกไหม เราไปดูนะครับมันเคยออกแปดหนึ่งหรือไม่นะครับนะ แล้วแปดหนึ่งสามตัวมันจะออกอะไรนะครับ เอาละนะครับเนาะ เราจะย้อนไปนะครับเนาะ เราจะย้อนไปว่ามันออกเคยออกแปดหนึ่งหรือไม่ ย้อนขึ้นไปนะแปดหนึ่งไม่มีหกสามสองเก้าเจ็ดสองศูนย์เก้าห้า นับเก้าหกเจ็ดแปดห้าหกหกห้าห้าสองสองสี่สี่หกเก้าสองห้าสองหกศูนย์เก้าแปดแปด อ้าวมีแต่แปดแปดนะครับสองเจ็ดแปดเจ็ดนะครับแปดเจ็ด หกสามอ่าโอ้ห้าหกสามออกตัวเดิมเลยนะครับเก้าสี่ย้อนไปอีกนะครับย้อนไปอีก ย้อนไปอีกเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์สามหกสามนะครับ สี่สามสองหนึ่งสี่สี่ หกสองหกห้าหกสองศูนย์หกหกเจ็ดสี่หนึ่งสามหกศูนย์สามศูนย์สี่เก้าสามศูนย์สามหนึ่งหกเก้าแปดนี่นะครับนะ แปดหนึ่งนะครับ เคยออกแปดหนึ่งเคยออกสี่แปดหนึ่งนะครับเคยออกสี่แปดหนึ่งนะครับ สี่แปดหนึ่งนะครับเคยออกย้อนขึ้นไปอีกมีไหมมีอีกไหมแปดหนึ่ง นะครับโอ้โหมันไม่เคยมาเลยนะครับในรอบปีหนึ่งนะปีสองปีเนี่ยไม่มาเลยนะแปดหนึ่งนะครับนะ แปดหนึ่งนะครับเนาะโอ้โหมายากมากนะครับนะ เป็นเลขที่มายากๆมากๆนะครับโอ้โหในระยะสองสามปีนี้มีเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับนะมีเพียงงวดเดียวเท่านั้นสำหรับในเลขแปดหนึ่งนะครับ ก็จะมีอยู่เพียงงวดเดียวก็คือสี่แปดหนึ่งตรงนี้นะครับ โอ้นะครับยากมากตัวนี้แปดหนึ่งนะยากยากนะครับ นี่นะครับเนาะสำหรับเลขในจุดนี้นะครับงวดนี้จะเป็นเลขแปดหนึ่ง นะครับแปดหนึ่งนะครับเนาะสูตรที่หนึ่ง นะได้หนึ่ง สูตรที่หนึ่ง นะครับชุดนี้นะครับวิ่งตัวเดียว ได้หนึ่งเข้าสิบหน่วย มาหน่วยมาสิบมาหน่วยมาหน่วยมาสิบมาหน่วยมาสิบมาสิบสิบหน่วยหน่วยงวดนี้ได้หนึ่ง สูตรที่สองนะครับเข้าสามหลัก มาหน่วยมาสิบมาสิบมาร้อยมาร้อยมาหน่วยเอาละงวดนี้ได้แปด แปดแปดหนึ่งอุ้ยโคตรโคตรแล้วนะครับเลขของเรานะครับนะ นะครับเพกพิสดารพันลึกนะครับนะนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้จะเป็นสำนีเนาะลานเพื่อนไปเลยนะครับได้แปดกับหนึ่ง หนึ่งกับแปดเด้อวิ่งบนสองตัวแต่ตัวที่เข้าสิบหน่วยได้หนึ่งนะครับเข้าสิบหน่วยได้หนึ่งเพราะฉะนั้น หลักสิบหลักหน่วยบนงวดนี้ต้องมีหนึ่งนะครับต้องมีหนึ่งนะครับ หลักสิบกับหลักหน่วยต้องมีหนึ่งนะครับหนึ่งอะไรก็ไม่รู้นะครับนะ นะครับมันก็จะมีสองตัวละหนึ่งแปดกับหนึ่งเก้าแล้วก็คู่เบิ้ลก็หนึ่งหนึ่งเท่านั้นแหละนะครับเนาะมีเท่านั้นนะครับหนึ่งแปดหนึ่งเก้า หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แปดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งอ่าประมาณนี้นะครับเนาะเพราะว่าหนึ่งมันมีสองหลักนะครับ เอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมแม่จะเป็นคำนี้เนาะนะครับ สูตรนี้ได้แปด สูตรนี้ได้หนึ่งเอาละนะครับ จับคู่กันได้ไหม ถ้าเกิดมันไปหลักร้อยเป็นไง ก็ไม่ยากนะครับเราก็เอาแปดกับหนึ่งคู่กันแล้วก็ลวดเลยนะครับ เราจะลวดหน้าลวดลวดลวดหลังเราก็ได้สามตัวบนตรงโต๊ะนะครับสิบคู่นะครับ นะครับผมเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้โอ้ลืมมันลืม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  ลืมรายชื่อเพื่อนเนาะเอานะครับผมสำหรับรายชื่อเพื่อนนะครับล่าสุดนี่นะครับเราจะไปที่ล่าสุดนะอ่านผิดขออภัยเด้อเพื่อนเนาะเป็นเป็นเป็นภาษาอังกฤษเนาะภาษาอังกฤษนะครับหลังจากคุณต่อมาจากคุณปริญญาเนี่ยครับคุณพ่อปริญญาแย้มสมสวนนี่เนาะแล้วก็คุณแม่มาลัยแท่นยั้งเนี่ยนะครับสองท่านนี้รวมกันนะครับท่านก็สามร้อยนะครับแล้วก็คุณมาคุณมาโนดนะครับเก้าสิบเก้าแล้วก็คุณนิพนธ์หรือเปล่าครับนิพนธ์หรือเปล่านะครับเนาะเป็นภาษาอังกฤษนะครับนิพนธ์นะครับหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็คุณพงษ์ ตรมกลางนะครับหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็คุณชัยชาญก็มาอีกห้าสิบแล้วก็คุณ ตัวนี้นะครับเนาะถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยเพื่อนเนาะ มันเป็นภาษาอังกฤษนะครับ พระประกรณ์หรือเปล่าครับ พระประกรณ์หรือเปล่าเป็นพระหรือเปล่าครับ พระประกรณ์นะครับเพราะว่าในบัญชีขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นพระนะครับหรือเปล่านะครับชื่อประกรณ์นะครับพระชื่อประกรณ์หรือเปล่าหรือว่า หรือว่าชื่อพระประกรณ์ หรือว่า พระ เอา พระไม่ใช่พระประกรณ์พระปังกรนะครับ พระปังกร พระปังกรนะครับน่าจะเป็นพระปังกรมากกว่านะครับ พระปังกรนะครับเนาะ นะพระปังกรนะครับใช่หรือไม่นะครับใช่หรือไม่ นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับหนึ่งพันเลยนะครับเนาะมาวันนี้เลยวันนี้นะครับหนึ่งพันนะครับพระพระปังกร นะครับนามสกุลนี่ขึ้นต้นด้วยอภินอภินเลยใช่ไหมมันมีแค่นี้นะมันจะมีต่อไปอยู่อภินนะครับแต่มันมีแค่นี้เนาะนะครับ หนึ่งพันนะครับคุณ พระปังกรนะครับนะหนึ่งพันแล้วก็คุณวิกรชัยกรดนะครับสองร้อยรายชื่อล่าสุดของเพื่อนนะครับเนาะเอานะครับผมอนุโมทนาสาธุนะครับเพื่อนเนาะมี คิว อาร์ code ให้ด้วยนะครับเพื่อนเนาะแล้วก็มี หมายเลขบัญชีให้ด้วยอ๋อมีทั้งสองทางเลยนะครับสำหรับน้องนะครับนี่นะหมายเลขบัญชีนะครับเพื่อนเนาะถ้าอยากร่วมทำบุญสร้างพระประธานองค์ใหญ่ก็ธนาคารไทย ทีทีบีนะครับเนาะหกสองเก้าเจ็ดหนึ่งเก้าสี่สี่ห้าห้านะครับพระขาวทวีทรัพย์นะครับสร้างพระประธานองค์ใหญ่นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ของแอดนาบุญนะครับเข้าไลน์ด้วยเบอร์ข้างล่างนี้นะครับศูนย์หกสามศูนย์หกเจ็ดหกหนึ่งห้าแปดนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้แอดเซียเพียงสำนีเนาะลาเปิดไปเลยสวัสดีครับ